สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่องปลากัดนะครับ Top Betta Thailand นะครับ นี่ก็จะถ่ายรูปปลากัดนะครับ รวม วันนี้ผมจะพามาผสมปลากัดเอเลี่ยนนะครับ ตัวนี้คือตัวผู้นะครับ นั่นไงเอเลี่ยน อุ้ยตกใจ ส่วนตัวนี้ตัวเมียนะครับ เดี๋ยวผมจับให้ดูนะไหนอ่ะ ผมได้เตรียมบ่อเพาะไว้แล้วนะ นี่นี่เป็นตัวเมียนะครับ นี่ตัวเมียสีเทา อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยไปแล้ว เนี่ย ดูยากนิดนึง ดูตัวผู้ดีกว่า ตัวผู้ออกจะออกสีเหมือนเหมือนสีเทาเหมือนกันนะ สีเขียวอ่ะ ดูนะดูนะปึ๊บออกสีเขียวๆนะครับตัวผู้ปึ๊บโอ้ยดื้อจริงๆนะครับ มาให้จับซะดี เอเลี่ยน เฮ้ย จับเพื่อถ่ายรูปให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตัวผู้สวยงามมากโดนหวดแตกอีก แตกมาแล้วครับหวดอะไรครับออกมาแล้วกันนี่ผมจะเอาไปปล่อยตัวผู้ไปปล่อยก่อนนะฮะ ปล่อยในบ่อเพาะหน้าบ้านนะฮะ ผมได้เตรียมน้ำไว้ใส่จุลินทรีย์แล้วก็ใส่เกลือนะครับ แล้วก็ใส่พืชน้ำเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้สร้างบรรยากาศให้ปลาฟิชชูริงกันอย่างเมามัน มา ไปกันเถอะ ไป Let's go นี่นะครับ เป็นบ่อบ่อเพาะปลาหน้าบ้านผมนะครับ ใส่ฟางเข้าไปด้วยนะฮะนี่ อันนี้น่าจะกำลังไข่นะครับ โอ้สวยงามเลยทีเดียว ส่วนบ่อนี้นะครับว่างผมจะปล่อยเอเลี่ยนลงไปอ่ะพักไว้แบบนี้ก่อนนะครับ นี่อ้าวน้ำเข้าแล้วค่อยๆกินน้ำ ไปแล้วใส่ใบหูกวางนะครับ แล้วก็ทาง ทางมะพร้าวแห้งนะครับ อันนี้ทางมะพร้าวแห้ง แล้วก็ใส่เฟิร์นก้านดำ เดี๋ยวผมเอาผักบุ้งมาใส่อีกทีนะครับ ลืม อืม ต่อไปเอาตัวเมียมาครับ ตัวเมีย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 จะตักเอา ตักยากจริงๆนะครับ <laughs> มัน มันไม่เป็นเหลี่ยมนะครับเนี่ยมันเป็นที่ออกได้ อ่า ตักได้ได้ นี่ ใส่ เอาน้ำเก่าเข้าไปด้วยนะครับ จะได้ พูดอะ เป็นสดชื่นนะ อ่าน้ำเก่าไปด้วย ก็เชียร์สักพักหนึ่ง ไปไหนแล้ว อ่านั่นอยู่นั่น กำลังสำรวจพื้นที่นะครับ ตัวผู้กำลังสำรวจพื้นที่ เดี๋ยวพอตัวผู้เริ่มก่อวอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยปล่อยตัวเมีย ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวทดลองไปเรื่อยนะครับ สุดท้ายมันก็ออกลูกได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ โอเคนะครับ
ไม่เคยคิด ไม่เคยฝัน ว่าสิ่งที่สำคัญกับฉัน นั้นคือเธอ เมื่อได้รู้ กับสิ่งที่ได้เจอ คือคนของเธอ กลับมาในวันนี้ อยากจะพูดอะไรออกไป อยากจะถามอะไรสักคน กับสิ่งที่ฉันทนทุกค่ำคืน อยากจะถามอะไรออกไป ที่เธอทิ้งไปเป็นของคนอื่นทำให้ฉันล้มทั้งยืนเธอจะว่าไง แค่อยากรู้แห่งไหนที่มีตัวตน อยากเป็นคน ที่เธอนั้นรักมากมาย อยากให้รู้ว่าฉัน นั้นมันไม่เคยหลายใจโปรดเถิดดวงใจให้ฉันได้รอเธอ อยากจะพูดอะไรออกไป อยากจะถามอะไรสักคน สิ่งที่ฉันทนทุกค่ำคืน อยากจะถามอะไรออกไป ที่เธอทิ้งไปเป็นของคนอื่น ทำให้ฉันล้มทั้งยืน เธอจะว่าไง
อยากจะรู้แห่งไหนถึงมีตัวตน อยากเป็นคน ที่เธอนั้นรักมากมาย อยากให้รู้ ว่าฉัน นั้นมันไม่เคยหลายใจ โปรดเธอดวงใจให้ฉันได้รอเธอ
โปรดเถิดดวงใจให้ฉันได้รอ เธอ